สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังเพจกูอีแฉ เด็กกูจัดให้ วี สอง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีใจความว่า เรื่องยอดโอนเข้ามูลนิธิของทนายต้ม ทนายต้มบอกเองในไลน์ว่าถ้าจะช่วยคดีไอ้พลให้โอนเข้าบัญชีมูลนิธิ อย่าโอนเข้าบัญชีทนายพวก เอฟ ซี ไม่รู้ นึกว่าโอนเข้ามูลนิธิเป็นสิ่งที่ดี แล้วคิดว่าเงินที่โอนเข้าไปทั้งหมด จะเอาไปช่วยทำคดีไอ้พลตามที่บอกมาในไลน์เลยแห่โอนกันไป คนละหมื่นก็มี หลักแสนก็มี จนยอดทะลุสิบกว่าล้าน แล้วอยู่ๆทนายต้มก็ได้เรียกค่าทนายกับไอ้พลสองล้าน โดยอ้างว่าค่าทนายให้โอนเข้ามูลนิธิ ไอ้พลอีแตนก็ไปใช้ เอฟ ซี แม่ยกช่วยกระจายข่าวไป เพราะไอ้ขี้งกนี่แกล้งจนตลอด จนคนแห่โอนเข้าไป เพราะคิดว่าจะช่วยคดีไอ้พลทั้งหมด และคิดว่าจะเป็นเงินประกันตัวด้วย แถมทนายต้มยังมาให้ความหวัง บอกว่ายอดบริจาคในมูลนิธิที่เกินมาจากสองล้าน จะยกให้ลูกไอ้พลสองคนเป็นทุนการศึกษา ปรากฏว่าตอนที่ไอ้พลโดนหมายจับตอนแรก ต้องให้อีแตนไปขอเงิน เอฟ ซี มาเกือบสองแสนโอนเข้าบัญชีอีแตนเพื่อประกันตัวไอ้พล ทนายต้มและมูลนิธิกลับไม่ช่วยค่าประกันตัวสักบาท แถมแตนเสือกบอกทุกคนว่าเงินป้าเองทำเหมือนว่าเงินประกันเกือบสองแสนที่โอนช่วยค่าประกันตัวมันผุดขึ้นมาเองแบบไร้ที่มาในบัญชีแตน เนรคุณจริงๆบอกว่าเป็นเงินป้าเอง ส่วนมูลนิธิทนายต้ม พอมีพวกยูทูบเบอร์มาแฉเอาแชทไลน์ที่ยืนยันว่าทนายต้มให้โอนช่วยทำคดีไอ้พลเข้ามูลนิธิมาแฉ ก็ใช้ยายบุหลัน ออกมาโพสต์ บอกว่า นี่เป็นเงินส่วนกลางของมูลนิธิ อ้างว่าตามกฎหมายของมูลนิธิ เงินบริจาคไม่ได้มีไว้ใช้ เจาะจง ส่วนตัวกับลูกความคนไหน แล้วกลับบอกว่า เอฟ ซี ไอ้พล โอนมาแค่แสนห้า ถ้าจะให้ทนายต้มขึ้นศาลให้ไอ้พลต้องโอนสองล้าน เข้าในบัญชีบริษัทของทนาย เพื่อจ่ายค่าว่าจ้างทนาย ซึ่งเป็นการว่าจ้างในนามธุรกิจ ส่วนเงินที่เข้ามามูลนิธิ เป็นเงินส่วนรวม ส่วนกลางของมูลนิธิ ไม่เกี่ยวกับช่วยคดีลูกความคนไหน ใหญ่ป้าบุหลัน ชี้แจงมางี้ ฝูง เอฟ ซี ไอ้พล เลยรู้ว่าตัวเองโดนหลอกแดก สรุปว่าเงินสิบกว่าล้าน แม่งเข้ากระเป๋าทนาย เอาไปกิน ไปเที่ยว ใช้จ่าย ทำศัลยกรรมกันสนุกมาก แต่ดีหน่อย ตรงที่เอามาซื้อมาม่า อาหารแห้ง แจกช่วย วิกฤตโควิด และน้ำท่วม ก็แค่นั้น ภายหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกก็คือเพจดังนะคะ เพจกูอีแฉได้มีการแสดงความคิดเห็นบอกว่า อ้าวละไง เครียดเลย แตน แหกหีมาอ่านชัวร์ กูว่า อย่าแดก ดีสุด ผูกคอตายเหอะ หนักโลก ฮ่าฮ่าฮ่า แตนหอบสังขาร อ่านคอม เหมือนคนชราวัยแปดสิบ มาย่องย่องมองมอง เพจอีแฉทุกวัน พี่ต้ม จะจับมือ ไอ้สมเกิบ ล่าตัวกูอีแฉเปล่าวะ โทษฐานแฉความลับ สู่โลก ให้รับรู้ถึงความระยำ วายวาย แฉกลัว กูกลับดาวอังคารดีกว่า คนถัดไปบอกว่า คนเลวกับคนชั่ว มาเจอกันก็งี้แหละ ไม่ต้องแปลกใจ คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนชั่ว หนุกหนานจัง สาแก่ใจกูจริงๆ อีกะวกที่เคยเถียงกับกู ก่อนหน้ามีหมายจับ กูหวังว่ามึงจะได้โอนเงิน ให้มันด้วยนะ ถึงว่าพักหลังๆมานี่ ไอ้พล ถึง ได้ให้ขี้ข้า ออกมาหลอกด่าเมียทนาย มันคงแค้น ที่ทนายแอบอมเงินที่ติ่งควายโอนมาให้มัน ที่ให้สัมภาษณ์ว่า ว่าความฟรี นั้นไม่มีจริง ใครแสบกว่าใคร ก็ชัดเจนแล้ว ไอ้จำเลย ก็กระจอกไปเลยสิคะฮ่าฮ่าฮ่า เพจดังได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เหนือฟ้ายังมีก้อนเมฆ คนถัดไปบอกว่าจุดธูปเรียกอิโสรพี มาเป็นสักขีพยาน เพจดังได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า อีย่าโสระพี แหกหี หายตัวไปไหนก็ไม่รู้ละมึง โป๊ะแตกแล้วสู่ขิดสู่ขิด อุ๊ยอุ๊ยความหลุดอีกแล้วทำเป็นขบวนการจริงๆ พวกมึงแบ่งเงินกันไม่ลงตัวก็งี้แหละ ผลประโยชน์ทั้งนั้น ไม่มีใครทำเพื่อใคร แต่พวกมึงทำเพื่อตัวเองกันทั้งนั้นแหละ เวรกรรมจริงๆ ของฟรีไม่มีในโลก แน่นอนจ้า ของฟรีไม่มีในโลกจริงๆ เหลี่ยมเจอเหลี่ยม สมน้ำหน้า โคตรเกลียดมันเลยว่ะสองผัวเมีย ของที่หลอกเขามาก็โดนหลอกคืน สมน้ำหน้า สุดท้ายก็แค่ คอควาย แดกนี่นะเพื่อสมองมึงจะดีขึ้น อันนี้ดีกว่า ให้มันทรมานก่อนตาย เหมือนกับที่มันทำกับน้อง